สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ลงนามคำสั่งพรรคพลังประชารัฐที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการด้านกฎหมายเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานในด้านกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์นโยบายและแนวทางที่พรรคกำหนดให้สัมฤทธิ์ผลและสอดประสานไปในทิศทางเดียวกันอาศัยอำนาจตามข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและฉบับแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกข้อสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งซึ่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านกฎหมายโดยมีองค์ประกอบหน้าที่และอำนาจดังนี้ นายไพบูลย์ นิติตะวันเป็นประธานกรรมการ นายประสานหวังรัตนปราณีนายสุธรรมจริตงามนายองอาจวงประยูรนายพาดพาดศรัทธา นายทศพลเพ็งส้มนายณรงค์โยธนังเป็นกรรมการ โดยมีอำนาจหน้าที่ติดตามดูแลการดำเนินกิจการของพรรค สสและสมาชิกพรรคให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายที่เกี่ยวข้องและข้อบังคับพรรคและยกร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงที่พรรคกำกับดูแลหรือตามที่สสขอให้ยกร่างพระราชบัญญัติเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงให้คำปรึกษาและคำแนะนำทางด้านกฎหมายแก่คณะกรรมการบริหารพรรคคณะกรรมการด้านต่างๆสสและสมาชิกพรรค นอกจากนี้ตรวจสอบกรณีสมาชิกพรรคฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับพรรคและเสนอผลการตรวจสอบต่อหัวหน้าพรรคหรือคณะกรรมการบริหารพรรคและแต่งตั้งที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการคณะทำงานเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนการดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการจัดทำแผนดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการต่อหัวหน้าพรรคโดยตรงหรือประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์แล้วแต่กรณีรวมถึงดำเนินงานอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการและปฏิบัติงานอื่นตามที่หัวหน้าพรรคมอบหมาย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ